ตัวเบลเลอร์เลย หนูตัวนี้ เฮ้ย ทำไมต้องมาตกในขันน้ำอ่างน้ำของเราเนี่ย โอ้ตาย สร้างปัญหาจริงๆ เนี่ยแหละครับหนู เอาละถึงเวลาปล่อยมันไปแล้ว พื้นที่กว้างมากเลย เสือโคร่งนะครับทุกคน เดินไปเดินมาอย่างเฉย ใช้ได้ละ ตอนนี้ผมอยู่ที่บางทรายนะครับทุกคน ผมอยู่ตรงรูปปั้นมังกรตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ครับมังกรตัวนี้ นะช่วยชีวิตไว้ได้ทันนะงูเขียวตัวนี้ นี่ครับงูเขียว โอเคถึงเวลาต้องปล่อยมันไปแล้วครับ สีนี้สวยดี ม้านะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ศูนย์ฝึกขี่ม้าบางทรายที่ชลบุรีนะครับ มองกล้องไหนหนู เช็คเลย สบายดีนะแพะตัวนี้
อยากจะปิดทององค์หลวงพ่อหรือองค์หลวงปู่มหาสวัสดิ์
มี 2ตัวซะด้วย
นะครับก็ขอเรียนเชิญไปเลยนะ ครับหรือจะเป็นทางด้านติดพระป่าลอยฟ้าก็ดี นะครับหรือจะเป็นทางด้านถวายสังฆทาน
น่ารักจริงนะ
ก็ดีนะครับ
จริงครับทุกคน นี่ครับ ไก่แจ้นะครับทุกคน ไม่ดมเลยนะหมูเอ้ย
ส่งไปให้กับเรา
โอ้ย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 กัดกู
นะครับ ว่าส่งไปให้กับเราไทยรัฐเที่ยวไป